6 ผลไม้นะคะที่มีน้ำตาลต่ำสามารถทานได้ในช่วงลดน้ำหนักค่ะ แต่ก่อนไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เฟิร์นเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ แนะนำว่าน้ำตาลที่เราได้รับต่อวันนะคะ ไม่ควรเกิน 10% ของปริมาณที่เราควรได้รับทั้งวันค่ะ ซึ่งน้ำตาล 1 ช้อนชานะคะ เท่ากับ 4 กรัมนะคะ ให้พลังงาน 16 กิโลแคลอรี่ค่ะ มาดูผลไม้ชนิดแรกกันเลยนะคะ ที่สามารถทานได้ในช่วงลดน้ำหนักค่ะ นั่นก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลมีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงค่ะ เป็นผลไม้ที่ทานได้ทั้งเปลือกนะคะ ดังนั้นจะมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะคะ จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 2 ค่ะ ชมพู่ค่ะ ชมพู่ก็เป็นผลไม้ที่ทานได้ทั้งเปลือกเหมือนกันนะคะ ก็จะมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะคะ ก็จะมีความสมดุลในเรื่องของไฟเบอร์นะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเช่นกันค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 3 ค่ะ ฝรั่งค่ะ ฝรั่งมีวิตามินซีสูงมากนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 4 ค่ะ แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรช่วยดับกระหายนะคะ สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์สูงค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 5 ค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ และยังเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 6 ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ มีวิตามินหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B C นะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยลดไขมัน แล้วก็ยังช่วยในการบำรุงสายตาด้วยค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ เลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำนะคะ มาทานในช่วงฟิตหุ่นกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ใครที่มีอะไรนะคะ สามารถพูดคุยกันได้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ